สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าออพาเพื่อนๆมาชมการทำบุญวันสารทเดือนสิบของชาวนครศรีธรรมราช ที่นี่วัดดินดอนอำเภอลานสกานะคะ ค่ะนี่คือสำรับที่ชาวบ้านแต่ละกลุ่ม นำมาเพื่อถวายพระนะคะ ทางนครศรีธรรมราชจะเรียกว่ายกมรับค่ะ รับหรือสำรับนั่นเองนะคะ เป็นขนมพองลานะคะ ส่วนผู้หญิงสวยๆท่านนี้นะคะ คือวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ท่านก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ใน แถบนี้เหมือนกัน วันนี้ท่านก็มาร่วมทำบุญยกรับนะคะ มาทำบุญยกรับด้วยค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มพิธีค่ะ ตอนนี้ พระคุณเจ้ายังไม่มานะคะ ก็รอเวลาแล้วก็สาธุชนก็ทยอยกันเข้ามา แล้วก็มาบูชาพระกันก่อนนะคะ มากราบไหว้บูชาพระ และก็ยกหรับหรือสำรับนะคะ เอามาเตรียมไว้นะคะ เมื่อได้เวลาก็จะทำพิธีอะค่ะ อันนี้ก็เก็บภาพนะคะ ซึ่งเป็น ญาติธรรมสาธุชนที่อยู่ในละแวกนี้มาร่วมกันทำบุญนะคะ มีทั้งพี่ปี้ พี่พี่ยายยายป้าป้าน้องน้องอาอานะคะ ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แต่ช่วงนี้โควิดค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ จะมากันแน่นวัดเลยค่ะ แต่เนื่องสถานการณ์โควิด ญาติญาติที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้มากันนะคะ ก็ได้มาก่อนเฉพาะญาติที่อยู่ในช่วงนี้เท่านั้น ส่วนตรงนี้นะคะเป็นขนม ที่ ญาติญาติ นำมาเพื่อที่จะทำบุญอุทิศไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ในหนึ่งถุงเนี่ยจะมีขนม ขนมลา ขนมพอง ขนมบ้า ขนมดีซำนะคะ และก็ผักผลไม้ หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ก็เอามารวมนะ มาถวายวัดนะคะ เพื่อ อุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ส่วนจุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาจะมาใส่บาตรนะคะ จะวางแต่บาตรไม่มีพระค่ะ ตรงนี้ป้าออก็ถ่ายบรรยากาศด้านด้านหลังของ ของคนที่นั่งหันหน้าไปนะคะ ซึ่งยังไม่ถึงพิธีอะค่ะ ก็เก็บภาพไป จุดนี้ก็เป็นจุดรับเงินทำบุญบังสุกุลนะคะ หรือบริจาคค่าน้ำค่าไฟ ตรงนี้ก็เป็นที่พักนะคะ เพื่อให้ญาติธรรมมานั่งนะคะ ในศาลาเป็นระยะห่างค่ะ ไม่สามารถนั่งหมดได้ค่ะ
ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ค่ะสำหรับในเข่งนี้ก็คือเป็นหรับนะคะ ที่รวมข้าวสารบ้างกะปิบ้างเกลือบ้าง ผลไม้นะคะ หรือลูกเนียงสตอและและขนม ก็เป็นขนมบ้า ขนมพอง ขนมลา ขนมดีซำ และขนมใส่ไข่ปลา พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนและเงินปัจจัยนะคะ ก็จัดลงในหรับนี้นะคะ แล้วก็ยกไปถวายให้กับวัดนะคะ ในแต่ละปีนะคะ หน้าพระพุทธรูปเนี้ยจะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ปีนี้ก็ เนื่องจากมีมากันน้อยนะคะ ลูกหลานไกลๆก็ไม่ได้กลับบ้าน ก็ทำให้มีน้อยค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดใส่บาตรสังเกตนะคะ ตอนใส่บาตรนะคะ จะไม่มีพระสงฆ์คอยรับ มีเฉพาะบาตรตั้งไว้นะคะ และก็พุทธ ชาวพุทธหรือว่าญาติธรรมก็ นำข้าวมาใส่ในบาตรพร้อมด้วยอาหารแห้ง อย่างเช่นไข่ต้มปลาแห้งปลาเค็มนะคะ คือของที่สุกแล้วพร้อมที่จะฉันได้อะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็พระได้ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มนับปัจจัยนะคะ ว่าได้สักเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปทำบุญนะคะป้าออก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขออนุโมทนาบุญให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้รับบุญโดยทั่วหน้ากันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ